เพิ่งพากันตั้งใจให้ดีการปฏิบัติธรรมก็คือฝึกตั้งอกตั้งใจนี่แหละเป็นบทบาทเบื้องต้นผู้ไม่ปฏิบัติธรรมนี่หมายความว่ามันไม่ค่อยตั้งอกตั้งใจไม่ค่อยสำรวมตนเท่าไร นี่ได้ว่าผู้ไม่ปฏิบัติธรรมปล่อยใจของตนให้คิดซ่านไปตามความอยากความปรารถนาผู้ปฏิบัติธรรมนี่จะรู้จกควบคุมใจของตนให้คิดให้นึกแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญเรื่องที่เป็นประโยชน์เรื่องใดไม่เป็นประโยชน์แล้วก็ พยายามห้ามจิตไม่ไปคิดไปถ้าหมายความว่าเมื่อมันไม่เป็นประโยชน์แล้วมันก็เป็นโทษเท่านั้นเองเนี่ยหรือบางทีมันก็เป็นกลางกลางเรื่องที่คิดนั่นจะเป็นโทษก็ไม่ใช่จะเป็นประโยชน์ก็ไม่เชิงอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ที่กลางกลางเราก็สันนิฐานดู ความคิดที่เป็นกลางอย่างนั้นนี่มันก็ไม่มีโทษมากมายอะไรแต่ทว่ามันก็เป็นอุปสรรคแก่ความสงบอยู่เหมือนกันแหละทำใจให้สงบลงไม่ค่อยได้ถ้าไปมัวแต่คิดไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติธรรมนี่ ถ้าพูดตรงๆเน่ยก็เลยการปฏิบัติจิตใจของตัวเองนี่แหละให้มันตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมอย่าให้มันเอียงไปทางอากุศลธรรมธรรมดาจิตใจของคนสามัญทั่วๆไปนี่นะมันมีเอียงไปเอียงมาอยู่ ไม่ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมอย่างเดียวเผลอะเพลมันก็คิดไปในอกุศลธรรมมันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่จึงจว่าพยายามรักษาจิตนี่ไม่ให้มันตกไปทางอากุศลธรรมนี่นะว่าสำคัญนะ ถ้าถ้าปล่อยใจให้คิดเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างไปอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ไม่จัดว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็จะต้องได้รับผลจากความคิดนั้นสองอย่างคือสุขกับทุกข์นั่นเองแหละความคิดจะเป็นฝ่ายอากุศลรทรมถ้าหากว่าไม่ละมันแล้วมันก็ต้องให้ผลเป็นทุกข ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าความคิดที่เป็นกุศลร,รมให้ผลเป็นสุขสบายทั้งในปัจจุบันและทั้งในเบื้องหน้าอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ทุกข์ร้อนคนมีบุญคนมีกุศลอยู่ในใจใจเยือกเย็นสบายอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน ถ้ามีเรื่องยุ่งยุ่งอะไรเกิดขึ้นมามันก็มีอุบายแก้ไข <c oughs> ก็เพ่งพิจารณาดูเรื่องดีเรื่องชั่วต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้นมันก็ร้วนแต่เป็นสังขารธรรมทั้งนั้นเลยสังขารธรรมทั้งหลายน้่มันเป็นของไม่เที่ยงเมื่อมันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ถ้าปัญญาเพ่งพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เดือดร้อนกับเรื่องวุ่นวายต่างๆเหล่านั้นก็มองเห็นมันเกิดมันดับไปอยู่ไม่ใช่ว่ามันมีตัวมีตนอะไรมันไม่ได้มีตัวตนอะไรเหมือนอย่างช้างอย่างเสือที่มันจะวิ่งเข้ามาชนเอาหรือมันจะมากัดเอาอย่างนี้มันไม่มีเนี่ย ดังนั้นก็จึงได้พูดอยู่บ่อยๆว่าทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจถ้าเมื่อใจเราไม่ยึดถือสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นมันตั้งอยู่ไม่ได้มันก็ต้องดับไปถ้าสิ่งใดใจยึดถือเอาไว้มันก็จึงมีปรากฏอยู่ในใจนี้ต่อไป ดังนั้นมาพิจารณากันมาถึงตอนนี้แล้วก็เห็นว่าไม่เป็นเรื่องลำบากยากเย็นเท่าไรนักถ้าพอควบคุมจิตได้แล้วบาปอากุศลมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เราควบคุมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมโดยส่วนเดียวเช่นควบคุมจิตให้มันตั้งอยู่ในความไม่โลภ ไม่คิดอยากได้สมบัติของใครมาเป็นของตนตนหาได้มาเท่าไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแล้วพยายามควบคุมจิตนี้ไม่ให้มันสร้างความโกรธให้เกิดขึ้นหรือไม่ให้มันยึดเอาความโกรธไว้ให้มันสร้างเมตตาธรรมกรุณาธรรมแทน ความโกรธนั่นเดียวว่าเราเพ่งพิจารณาคนที่เราเกลียดชังมาแต่ก่อนนั่นนะให้มันเกิดความรู้สึกขึ้นว่าบุคคลนี้เป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูน่าสงสารไม่ใช่ว่าเป็นคนน่าเกลียดน่าชังอ้าวแล้วทำไมยังว่าเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูก็เพราะเหตุว่าเป็นมนุษย์ชาติเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันไม่ได้เป็นอย่างอื่นมีสภาวะเหมือนกันกันกบตนถึงจะเกลียดชังหรือว่าจะไม่เกลียดชังรูปร่างอันนี้มันก็แปรผันไปในที่สุดก็แตกทำลายลงดังนั้นเมื่อเห็นแจ้งโดยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็จึงลงความเห็นว่า มันไม่น่ารักน่าชังอะไรบรรดารูปกายทั้งหลายจะเป็นรูปคนก็ตามรูปสัตว์ก็ตามรูปต้นไม้ใบหญ้าอะไร่ออะไรรูปเครื่องประดับตกแต่งที่เขาประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาวิจิตพิสดารต่างๆวันนี้เมื่อเพ่งดูด้วยปัญญาแล้วมันก็จะมองเห็นว่าเป็นแต่สภาวะธาตุเท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นของสวยของงามหรือของขี้ร้ายอะไรเลยฮะเมื่อเพ่งดูในทางสภาวะธาตุแล้วเหมือนกันหมดเลยคำว่าธาตุนั่นแปลว่าสภาวะที่มันเป็นเองอยู่อย่างนั้นมาสิ่งที่ประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมาโมนี้เมื่อมันแตกดับลงไปแล้วมันก็ไปเป็นธาตุดินอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เป็นอย่างอื่น นี่แหละคำว่าสภาวธาตุนี่นะมันะเป็นเองอยู่อย่างนั้น <c oughs> ถ้าหากว่าปัญญามาเพ่งพิจารณาเห็นลงไปจนถึงเป็นสภาวธาตุแล้วอย่างนี้มันก็คลายความรักความชังออกจากดวงกิจนี้ได้แต่ถ้ามันยังเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่เช่น <c oughs> นี้นะ่ มันจะละความรักความชังนี้ไม่ได้เลยเพราะถ้ามันเห็นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่อย่างนี้มันก็จะต้องมีสมมุติกันขึ้นว่าคนนั้นน่ารักคนนี่น่าเกลียดคนนั้นสวยงามคนนี่ขี้ร้ายอะไรมันมันก็สมมุติกันขึ้นมาอย่างนั้นเนี่ยวันนี้จิตของผู้หลงผู้เมาแล้วมันก็ต้อง มุนไปตามสมมุติของโลกโลกเขาว่าคนนี้น่าเกลียดมันก็เกลียดไปตามกันโลกเขาสมมุติว่าคนนี้น่ารักน่าใครมันก็หลงรักหลงใครไปตามสมมุติของโลกอันอย่างนี้นี่ผู้ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ควรที่จะปล่อยจิตของตน ให้หมุนไปตามกระแสของโลกอย่างนั้นเพราะว่าจิตดวงเดียวนี้นะก็ต้องรักษาเอาเราจะเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะมันทิ้งไม่ไดม้มันมีดวงเดียวนั่นแหละมีดวงเดียวเท่านี้เราก็พยายามรักษาเอาให้ได้พยายามใช้ปัญญาสอน ไปเรื่อยๆสอนให้มันรู้ความจริงของสิ่งต่างๆดังกล่าวมานั่นเนี่ยสอนมันไปจนว่ามันรู้จนมันเห็นว่าไม่น่ารักไม่น่าชังนู่นอ,อย่างนี้แหละแต่เมื่อมันยังเห็นว่าน่ารักน่าชังอยู่ก็ให้มันเบาบางลงไปเรื่อยๆอ,อย่าให้มันรุนแรงขึ้นไป ตัดทอนให้มันเบาบางลงนี่กิเลสเหล่านี้นี่เมื่อบุคคลไม่พยายามตัดทอนให้มันเบาบางลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกิเลสหยาบไปเป็นกิเลสหยาบแล้วจะทำให้คนเราทำบาปแบบน,นี้ทำกรรมมันชั่วร้ายใส่ตัวเอง <c oughs> ดังนั้นน่ะ จึงสมควรที่จะต้องพิจารณากันให้ละเอียดทีท่วนงตพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัทตื่นตัวกันอย่างที่ พระบรีตรัสไวยว่าอัยังโคเมกายโยกายของเรานี่แลอุดทางปาดตลาเบื้องบนแต่พื้นเท่าขึ้นมาอะโทเกสามักกาเมื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัป,ปการศสะอสุจีโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเช่นผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นพระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนตักเตือนพุทธบริษัทให้มีสติสมบัมปเัญญะระลึก น้อมเข้ามาดูร่างกายสังขารอันนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้คนส่วนมากไม่ได้เข้ามากรวจด,ดูร่างกายของตัวเองมีแต่ส่งใจไปเกาะไปคล้องอยู่ตั้งแต่วัตถุภายนอกนู่นส่วนอัตภาพร่างกายนี่เป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงจิต แต่จิตถักไม่ยอมรับรู้ความจริงของร่างกายนี้นี่มันเป็นปัญหาที่ให้คนเราเป็นทุกข์เดือดร้อนนะเพราะเหตุนี้แหละเมื่อเวลาร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรนไปจิตผู้อาศัยอยู่นี่ก็เดือดร้อนแหละเพราะไม่ได้เคยพิจรารณาให้รู้เห็นตามเป็นจริงมาแต่ก่อน ดังนั้นจึงได้เดือดร้อนกระวนกระวายไม่มีความอดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนาแล้วก็สะสมความรักความชังไว้ในใจก็เมื่อมันรักมันพอใจในรูปกายอันนี้แล้วมันก็รักมันก็พอใจไปในรูปกายอื่นเมื่อมันเกลียดมันชังรูปกายอันนี้ แล้วมันก็ไปเกลียดชังรูปกายอื่นเข้าไปอีกอยู่อย่างนี้แหละจะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรแล้วคนเรานะดังน,นั้นถ้าว่าผู้ใดมีสติสัมปชัญญะระลึกเข้ามาดูอัจภาพร่างกายอันนี้ให้มันเห็นชัดตามเป็นจริงลำดับตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไป ตลอดอาการสามสิบสองนูน่นแล้วแยกแยะดูแล้วถามตัวเองดูซิว่าที่ไหนเป็นตัวตนของเราอย่างนี้มันจะตอบได้เลยว่ามันไม่มีตัวตนไม่มีมีแต่อาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังอันมูนี้มันก็เป็นสภาวะธาตุเป็นธาตุดินทั้งนั้นเลย ธาตุน้ำก็เป็นของเหลวซึมซาบอยู่ในธาตุดินนี่แหละเส้ <c oughs> นน้ำเลือดน้ำเลืองน้ำลหลน้ำมมกน้ำเสล็จน้ำปัสสาวะอะไรมูนี่มันก็ซึมซาบอยู่กับธาตุดินนี่เองน่แหละธาตุไฟมันก็ยังกายให้อบอุ่นยังกายให้กระวนกระวายออยังกายให้สุดโทมยัง เขาอาหารให้ย่อยนี่ก็ะทดไฟนี่มันก็อาศัยอยู่กับธาตุดินนี่เองนะอะลรถา้าธาตุดินนี่วิบัติลงไปแล้วอา้าวธาตุไฟมันก็วิบัติไปตามกาันมันเป็นอยู่อย่างนี้ธาตุทั้งสี่อันเนี้ยธาตุลมก็อาศัยอยู่กับธาตุดินนี่เหมือนกันเลยเหมือนอย่างแผ่นดินภายนอกนี่แหละ เป็นที่อาศัยอยู่แห่งสิ่งต่างๆท,งทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองตลอดถึงธาตุลมหมู่นี้นะมันก็พัดไปพัดมาอยู่กับแผ่นดินอันนี้มันก็ไม่มีอะไรอัจภาพร่างกายอันนี้ก็มีเท่านี้เองนะแล้วคนผู้ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ใคร่ควรไม่ได้มาเพ่งดูลักษณะอาการของรูปของกายอันนี้ให้เห็นจริงจังแล้วมันมันก็หลงมันก็เมาไปอันดวงขีดดวงนี้นะมันเป็นอย่างนั้นดอกดังนั้นการที่นำมาแสดงไว้ในทีน่นี้ก็เพื่อเตือนให้ผู้ฟังทั้งหลายได้ตื่นตัวได้พยายามมีสติสมปชัญญะ มันมาลึกกร,รวจการดูอัตภาพร่างกายนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันจะได้บรรเทาความโลภความโกรธความหลงอะไรลงไปบรรเทาแน่นอนถ้าบุได้หมัน่นมาเพ่งดูร่างกายนี้บ่อยๆนะก็เมื่อมันเห็นร่างกายนี้ไม่เที่ยงแล้วไม่สามจะไปโลภอยากได้อะไรนักหนานี่อันมันโลภไม่มีสิ้นสุดนั่นก็เพราะว่ามันมองเห็นว่าร่างกายนี้ยังแข็งแรงอยู่ ยังจะได้แสวงหาความสุขในโลกนี้ไปได้นานวันนี้มันก็เลยเกิดความโลภอยากได้ปัจจัยเครื่องอาศัยอะไรให้มากไมยกายกองมาเพื่อบำรุงบำเรอความสุขสนุกสนานในโลกนี้เล้วแทนที่ว่าจะได้รับความสุขตลอดไปก็หาไม่เพราะร่างกายนี้ไม่เที่ยง อาศัยบุญบาปเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไว้บุญบาปที่ผู้นั้นทํามาแต่ชาติก่อนนู่นเนาะมาหล่อเลี้ยงไว้มันก็จึงพอประทังอยู่ได้นี่ทีนี้พอบุญบาประน,นั้นหมดลงตั้งอยู่ไม่ได้ร่างกายอันนี้ก็ต้องแตกทําลายลงผุ้ใิบาวีนาะเห็นอย่างนี้แหละไม่ทราบมันจะโรบจะโกรธไปทําไมแบบนี้นะนั่นน่ะ มันก็บนเทาความโลภความโกรธลงได้ความหลงก็บนเทาลงหลงที่สําคัญว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนนี่นะมันก็บนเทาไปมันจะมองเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวตนเลื่อยไปเป็นอย่างนั้นพอเมื่อพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้แหละแล้วมันก็ยังไม่ยังไม่สิ้นสุดก่อน อันนี้มันเป็นปัญหาของร่างกายวันนี้ก็ยังปัญหาของจิตใจจิตใจนี่แหละนับว่าเป็นธาตุที่สำคัญมากท่านเรียกว่ามโนธาตุม, <c oughs> มโนธาตุอันนี้นี่หมายความว่าเนื้อหัวใจนี่นะ บุญกรรมตกแต่งให้เป็นเนื้อที่ละเอียดกว่าเพื่อนแล้วดวงจิตก็มาอาศัยอยู่เนื้อหัวใจนี่เองเลมทีนี้เมื่อหัวใจนี่มันวิบัติลงเขาเรียกว่าหัวใจรั่วหัวใจ,ววใจกวยอะไรหมดนี่นะจิตผู้อาศัยอยู่ในหัวใจนี่ก็เอาแล้วเป็นทุกข์เดือดร้อนแล้วอ๋อ เพลียละเหียใจไม่มีกำลังเรียวแรงที่จะทำการงานอะไรได้เขาเรียกว่าหัวใจมันเมื่อยล้านี่เราต้องมาตามเพ่งดูให้มันเห็นไปตลอดเลยเอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่เหล่านี้นะมองดูรูปใดลักษณะอาการใดชิ้นส่วนของร่างกายนี้ มันก็เห็นแต่ของไม่เที่ยงปรากฏอยู่อย่างนั้นมันจะมีอะไรเที่ยงนระาลองสังเกตดูนี่แหละจิตนี่เมื่อมันไม่รู้แจ้งในร่างกายอันนี้มันก็จึงได้หลงได้เมาไปจึงได้เพลินไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ถ้าได้สัมผัสกับเรื่องที่ นิ่มนวนชวนให้เกิดความพออกพอใจก็ดีอกดีใจจิตใจก็ล่าเริงบันเทิงเช่นได้เห็นรูปดาราที่เขาประดับตกแต่งสวยงามอยู่หน้าจอโทรทัศน์อะไรพวกนั้นนะชื่นใจดีอกดีใจถ้าไปเห็นรูปคนขี่้ล่ขี่เลย น่าเกลียดน่ากลัวอา้าวกลงกันข้ามแล้ววะนี้กับรังเกียจขึ้นมาอันนี้แหละเรียกว,ว่าความเป็นผู้ที่หลงสมมุติหลงบรญญัติสำคัญเอาเป็นผู้เป็นคนจริงๆนี่นะมันถึงได้หลงรักจึงได้หลงชังหลงเกลียดอยู่อย่างนั้นดวงขีดนี่ยบัดนี เมื่อความรักอันนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็จำเป็นต้องแสวงหาหากระงับไม่ได้เมื่อแสวงหาไม่ได้ตามใจหวังเอาเกิดความโศกเศร้าเสียใจขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าได้สมหวังก็ชื่นใจไปชั่วระยะหนึ่งระยะที่รูปนั้นมันยังสดใสยอยู่ขั้นนานไปรูปนั้นมันวิบัติแประะพวนไปเอ้าก็เบื่ออีกแล้ว เบื่อนายในรูปนั่นอีกแล้วนะลองคิดดูสิถ้าหากว่าจะไปหลงนีิสมมุติปัญญัติต่างๆในโลกอันนี้อยู่อย่างนี้นะจิตใจนี้ไม่มีความสงบสุขได้เลยมีแต่ปวนปั่นวันไว้ไปอยู่อย่างนั้นความสำคัญว่ามีเขามีเรานเนี่ยมันเป็นกิเลสตัวร้ายกาดมากทำให้จิตใจคนเราหวั่นไหว ไปด้วยความยินดียินร่ายความเสียใจเศร้าโศกอะไรต่ออะไรมมนี้มันก็เกิดจากความเข้าใจผิดคิดว่าขันห้าในเป็นตัวเป็นตนนี่นะอันนี้แหละ <c oughs> <c oughs> เพราะฉะนั้นอ่ะขอให้พากันตั้งอกตั้งใจพิจารณาเพราะความจริงของร่างกายมันมีอย่างนี้จริงๆแต่คนเรานั้นมันไม่ชอบพิจารณาเฉยเฉยก็เมื่อไม่พิจารณา มันก็ต้องยึดถือว่าเป็นของเราเมื่อยึดถือเป็นของเรานั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเมื่อของสิ่งนี้มันวิบัติแปรปวนไปนี่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้นะดังนั้นนะ่ะเราจะไปนิ่งนอนใจอยู่ทำไมอ่ะบุญกุศลตกแต่งให้มาให้เกิดเป็นคนมีรูปมีนามอันนี้มาสมบูรณ์ก็เพื่อที่จะให้ ดวงกีตันนี่ได้มาเพ่งพิจารณาดูร่างกายอันที่ตนอาศัยอยู่นี่ทำไมจึงชอบอยากมาอาศัยอยู่ในรูปกายอันนี้นหนาหนารูปกายนี้มันสวยงามอย่างไรบ้างมันวิเศษอย่างไรบ้างนี่เราก็ตั้งปัญหาขึ้นถามตัวเองดูนั่นแหละเมื่อเป็นเช่นนี้ตนเองก็จะต้องเพ่งพินิจดดู เมื่อตั้งปัญหาขึ้นแล้วเชิงพินิษดูไปดูมาแล้วมันก็ไม่เห็นม,มีรูปร่างส่วนไหนที่มันวิเศษวิสูแม้แต่น้อยหนึ่งไม่มีเลยเพราะว่ามองดูรูปร่างส่วนไหนมันก็มีแต่ของไม่เที่ยงนี่เจ้ของแปลโวนหาทางที่จะแตกจะดับอยู่อย่างนั้นต้องได้อุปธรรมบำรุงไว อบางคนที่มีบาปกรรมตามสนองมามันก็บันดาลให้รูปร่างอันนี้เป็นปกติอยู่ไม่ได้อ้าวก็ต้องหาหยุกหายามาบำรุงกันไว้รักษากันไว้นอกจากข้าวจากน้ำแล้วก็ต้องมีหยุกยาอย่างอื่นมาบำรุงเข้าไปก็จึงพอประทังประทังอยู่ได้อย่างนี้แล้วไม่ ก็เป็นหน้าที่ที่เราจะควรเบื่อหน่ายไม่ใช่หรือถ้าไม่เบื่อหน่ายมันก็จะต้องกลับมาเสวยทุกข์กับรูปร่างกายอันนี้อีกรูปแล้วก็รูปเล่าและในโลกสงสารอันนี้แดวงเกียรติี่มันเป็นทุกข์กับรูปร่างอันนี้มาในอดีตน,นนับชาติไม่ทวนเลยทีเดียวอ啊 เกิดมาชาติใดก็ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่กับความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้แหละต้องมาหาเลี้ยงมันอยู่อย่างนี้นี่แหละมันไม่เที่ยงนะลองคิดดูถ้ามันเที่ยงแล้วไม่จําเป็นต้องหามาเลี้ยงมันไม่ต้องบำรุงมันด้วยปัจจัยสีอันนี้ก็เพราะรูปร่างกายนี้ไม่ยั่งยืนเนีเยงเงนะี่ยก็จึงต้องหาอาหารมารอเลี้ยงมัน ต้องหาผ้านุ่งผ้าห่มมาให้นุ่งหม่มป้องกันความหนาวเหน็ดต่งตางๆป้องกันสัตว์ออต,ต่างๆมารบกวนเอาก็จึงต้องสร้างบ้านสร้างเรือนให้อยู่อาศัยกันฝนกันลมกันแดดกันสัตว์ร้ายต่งตางๆมูนี้นะแล้วก็จึงหายุกหายามาอ,อ บำรุงมันเวลามันมีบัติขัดข้องขึ้นมานี่แหละรูปร่างกายอันนี้มันไม่เที่ยงมันได้อุปัมภมบำรุงไว้ด้วยปัจจัยสี่อย่างนี้จึงพอประทังอยู่ได้แต่ถึงจะบำรุงอย่างไรอย่างไรมันก็จะเที่ยงยั่งยืนต่อไปไม่ได้จะบำรุงสักเท่าไหร่มันก็สุดลมไปตามกาลเวลาอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงยั่งยืนอยู่ได้เลยนี่แหละท่านี้มันต้องอาศัยบุญเก่าด้วยนะมาอาศัยแต่ปัจจัยสี่เท่านี้ก็ไม่ไหวอยู่ยั่งยืนนานไปไม่ได้ต้องอาศัยบุญเก่าที่ได้ทํามาแต่ชาติก่อนนั้นมาตามอุปธรรมบํารุงไว้รูปนี้มันก็จึงตั้งยั่งยืนอยู่ได้ ลองพิจารณาดูให้รู้ให้เห็นกันไอบคุคคลผู้ที่ไม่ได้พิจารณาอย่างว่านี่นะมันจึงได้เกิดความโลคความโกรธความหลงขึ้นมาเพราะการแสวงหาปัจจัยสี่มาบำรุงอัตภาพร่างกายนี่แหละถ้าผูใ้ใดมาพิจารณาเห็นสภาพความจริงของร่างกายอย่างว่านี้แล้วมันก็จะต้อง แสแวงหาปัจจัยสี่นี่แต่โดยทางที่ชอบด,ด้วยศีลด้วยธรรมการแสแวงหาอันใดมันเป็นบาปเป็นโทษแล้วก็งดเว้นไปเลยไม่ยอมหามันถ้าหาเอาโดยทางสุจริตมันได้น้อยก็บริโภคใช้สอยไปตามน้อยมันไม่ได้ก็เลยไม่บริโภคเสียเลยเอา้ามันจะแตกก็แตกไปมันจะดับก็ดับไป อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้รู้แจ้งในอัตภาพร่างกายนี้ตามเป็นจริงแล้วก็สามารถบรรเทากิเลสบาปประธรรมอันมันหม,มักหมมมาในดวงกิตนี้แต่นมนานแล้วให้น้อยเบาบางออกไปจากดวงกิตโดยลำดับไปจนกลัวมันจะหมดสิ้นดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้